ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ที่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลให้เกิดขึ้น เนื่องในวันวิสาขบูชา ซึ่งทางสหประชาชาติร้อยกว่าประเทศก็ได้ยกย่อง ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของโลก ซึ่งเป็นวันที่จะนำพาบุคคลทั้งหลาย เข้าสู่สันติภาพ เพราะปัจจุบันนี้โลกกำลังเผชิญกับปัญหา และพบกับภัยร้ายแรงทั้ง จากธรรมชาติ และภัยจากน้ำมือมนุษย์ด้วยกันเอง ซึ่งก่อให้เกิดผลกระทบ และอันตรายตามมา หลากหลายรูปแบบ และมีแนวโน้มที่จะแผ่ขยายสลับซับซ้อน ทวีความรุนแรงเพิ่ม มากยิ่งขึ้น แม้ชาวโลกจะพยายามรณรงค์แก้ไขปรับปรุงเรื่องนี้มากขึ้นเพียงใด แต่ก็ยังคงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากไปจากเดิม เพราะมนุษย์ยังไม่เข้าใจว่าต้นตอของปัญหาทั้งหมด ในโลกนี้ มีสาเหตุมาจากอะไรบ้าง และอะไรคือเบื้องหลัง ของสาเหตุทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้น และย่อมเชื่อได้ว่า ตราบใดที่มนุษย์ยังถูกครอบงำด้วยอวิชชา คือความไม่รู้ แม้ในอนาคตต่อไปอีกยาวไกล มนุษย์ก็ยังคงพบกับปัญหา และความทุกข์ยากลำบาก ทั้งหลายทั้งมวลรุมเร้าอยู่ตราบนั้น แสงสว่างอันประเสริฐ โดยไม่มีประมาณ แห่งพระสัทธรรมอุบัติขึ้นบนโลก นับเป็นความโชคดีอย่างมหาศาล ของมวลมนุษยชาติทั้งหลาย ที่มีการบังเกิดขึ้นของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และเป็นผู้นำแสงสว่างทางหลุดพ้นมาสู่โลก แสงสว่างแห่งธรรมนั้นสว่างยิ่งกว่าแสงใดๆในโลก เพราะเป็นแสงสว่างแห่งความหลุดพ้น และนำพาบุคคลเข้าสู่อมตะสุข อันเป็นนิจนิรันดร์ ซึ่งเราท่านทั้งหลายย่อมได้ประจักษ์แล้วว่าบัดนี้ แม้กาลเวลาล่วงมาถึง สองพันห้าร้อย กว่าปี แห่งการตรัสรู้ธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้นั้น ยังคงเป็นพระอริยสัจธรรม อันเป็นความจริงอันประเสริฐแท้ที่ได้รับการพิสูจน์มาทุกยุคทุกสมัย และทำให้ผู้ประพฤติปฏิบัติตามพบกับความ ประเสริฐ ได้ตัวของตัวเอง โดยไม่จำกัดกาลเวลา ดังนั้นเมื่อวันเวลา เวียนมาถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกของทุกปี ซึ่งเป็นวันที่ชาวพุทธ ในประเทศไทยและทั่วโลก ได้กำหนดให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญ อีกวันหนึ่ง หรือวันวิสาขบูชาเป็นวันของพระพุทธเจ้า ชาวโลกทั้งหลาย จักได้ย้อนรำลึกนึกถึงพระพุทธองค์ โดยรำลึกนึกถึงการเป็นวันแห่งการประสูติ หรือวันที่พระพุทธองค์ได้ทรงอุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ด้วยรูปกาย และยังรำลึกนึกถึงการเป็นวันแห่งการตรัสรู้ ของพระมหาบุรุษ ผู้เป็น บรมครูของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย พร้อมกันนี้วันวิสาขบูชาก็ยังเป็นวันแห่งการรำลึกนึกรำลึกนึกถึงการ ดับขันธปรินิพพาน คือการเสด็จจากโลก ไป ของพระพุทธองค์ อย่างผู้มีชัยชนะ เหนืออำนาจโลภะโทสะโมหะ ซึ่งเป็นสิ่งร้อยรัดให้ มนุษย์ตก อยู่ในวัฏฏะสงสารแห่งการเวียนว่ายตายเกิด อย่างไม่มีที่สิ้นสุด และในวาระโอกาส อันเป็นราตรีแห่งพระจันทร์วันเพ็ญที่เรียกว่า วันวิสาขบูชานี้ องค์การสหประชาชาติและชาวโลกทั้งหลาย ยังได้ประกาศให้เป็นวันสำคัญ สากลของโลกอีกด้วย นะ <coughs> เมืองไทยเมืองพระพุทธศาสนา นับเป็นความโชคดีของ พวกเราท่านทั้งหลาย ที่กระแสธรรมแห่งพระพุทธองค์ได้แผ่ขยายและสืบทอดมายังแผ่นดินประเทศชาติของเรา จนพระพุทธศาสนาได้เข้ามาสู่วิถีชีวิตของ ชาวพุทธหรือ ของเราชาวไทย ซึ่งก่อให้เกิดความสงบร่มเย็น กลายเป็นวัฒนธรรมประเพณีและวิถีชีวิต ของคนไทย ตั้งแต่สมัยบรรพชนตราบจนถึงปัจจุบัน แม้ชาวต่างชาติต่างประเทศทั้งหลาย เมื่อมองเมื่อมองมายังประเทศไทย ก็ มุ่งมาถึงความเป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนา หากเดินทางมาเยือนเมืองไทยก็มุ่งจะ เยี่ยมชมวัดวาอาราม ซึ่งเป็นรากเหง้าของชาวไทยชาวพุทธ รากเหง้าที่ก่อให้เกิดวัฒนธรรมประเพณี อันดีงาม วิถีชีวิตแบบไทยๆ ซึ่ง มีแต่ความสงบร่มเย็น ผู้คนอยู่ร่วมกันอย่างมีสันติสุข โอบอ้อมอารีและฝักใฝ่ในคุณธรรม ในสมัยปัจจุบันนี้เราทั้งหลาย ต่างมีความภาคภูมิใจ ที่แม้ว่าพระพุทธศาสนาจะมิได้มีแหล่งกำเนิด ในประเทศไทย แต่เรากล่าวได้ว่า ขณะนี้ประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองที่สุดในโลก และเป็นศูนย์กลาง ของศาสนาพุทธ ยากจะหาประเทศใดอื่นที่จะมีพระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองเทียบเท่าในประเทศไทยได้ เพราะนอกจากจะมีวัดวาอารามตลอดจนพระภิกษุสงฆ์สามเณรเป็นจำนวนมากแล้ว ประชาชนคนไทย ร้อยกว่า เก้าสิบล้านเป็น ร้อยละเก้าสิบ ล้วนเป็นชาวพุทธ ซึ่งพลานุภาพแห่งพระรัตนตรัยและ ความศักดิ์สิทธิ์แห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ พร้อมด้วยอานุภาพแห่งบุญที่ชาวพุทธชาวไทยบำเพ็ญเสมอมา ทำให้บ้านเมืองของเราสงบร่มเย็น ทุกคนต่างยึดมั่นในคุณงามความดี เพราะพระพุทธศาสนา สอนให้ทุกคนละบาปบำเพ็ญบุญ สร้างแต่คุณงามความดี เมื่อทำความดีแล้วย่อมได้ดี ทำดีเมื่อใดเมื่อนั้นได้ชื่อว่าเลิกดี ไม่ต้องคอยให้สิ่งอื่นใดมาดลบันดาล หรือกำหนดชีวิตวิถีชีวิตของเรา เพราะพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งผู้มีปัญญา จึงนำพาเราทั้งหลายไปสู่ความประเสริฐ ทั้งในภพนี้และภพหน้า จึงกล่าวได้ว่าพระพุทธศาสนานั้นมีคุณอนันต์อันยิ่งใหญ่ ต่อตัวของเรา อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีที่ประมาณ ดังนั้นเราในฐานะที่เกิดมาเป็นคนไทยเป็นชาวพุทธ และได้ชื่อว่าเกิดมา เป็นชาวพุทธจะช่วยกันตอบแทนคุณแห่งพระพุทธศาสนาของเราอย่างไร และจะทำอย่างไรให้เกิดประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา ในวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นสัญญาณสู่ยุคแห่งการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ก็ขออำนวยพรในบุญในกุศลที่ญาติโยมทุกคนทุกท่านได้บำเพ็ญให้เกิดขึ้น ในวันสำคัญของพระพุทธศาสนา เรียกว่าวันวิสาขบูชา ก็ขอให้ผลบุญเหล่านั้นจงเป็นผลสะท้อนกลับให้ญาติโยมได้รับความสุขความเจริญโดยทั่วถึงกันทุกท่านทุกคน เทอญเจริญธรรม